iPhone 11 64 GB iPhone XR 128 GB กลางปี 2023 เลือกตัวไหนดี พี่ AI เลือก iPhone 11 ครับ ทำไมเลือกตัวนี้ มาชมกันเลยครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า iPhone 11 กับ iPhone XR เนี่ยยังเป็นคำถามสำหรับมือใหม่หลายคน คืออยากจะใช้ iPhone สักเครื่อง แต่ว่าจะเลือกตัวไหนดี วันนี้ผมยกมา 2 รุ่นนี้ ถ้าคนทั่วไปก็คงเลือก iPhone 11 แน่นอน เพราะมันใหม่กว่า แต่ว่ามันมีตัวแปรอันหนึ่งคือเรื่องความจุ iPhone XR เพิ่มมาเท่าตัวจาก 64 GB เป็น 128 GB และราคามือ 2 ตอนนี้ก็พอๆกัน เรทราคาประมาณ 10,000 ถึง 11,000 บาทคำตอบเริ่มเป็นเองแล้วใช่ไหมครับ แล้วจะเลือกอันไหนดี มาดูกันครับในเรื่องชิปเซ็ตเรื่องความเร็วทางเทคนิคเนี่ย iPhone 11 ก็ยังแรงอยู่ดี เพราะชิปมันผลิตมาใหม่กว่า 1 ปี คือมันสูงกว่า 1 รุ่น ถ้าดูจากคะแนน AnTuTu เนี่ยห่างกันประมาณ 100,000 คะแนน ถามว่าเยอะไหมก็เยอะอยู่นะครับ แต่สำหรับการใช้งานทั่วไปเนี่ย iOS มัน smooth เนาะ มันลื่นๆ มันไม่ค่อยกระตุกเท่าไหร่ อาจจะต่างกันตอนเล่นเกมครับ เวลาเข้าเกมหรือปรับกราฟิกเนี่ยมันจะปรับได้สูงกว่า คือถ้าคนไม่ได้เล่นเกม อาจจะไม่รู้สึกแตกต่างเท่าไหร่ และเรื่องของการใช้งานผ่าน Wi-Fi iPhone 11 เนี่ยจะใช้งานได้เร็วกว่า หมายถึงว่ารองรับการใช้งานได้เร็วกว่า เพราะมีเทคโนโลยี Wi-Fi 6 ที่เพิ่มมานั่นเองครับ เรื่องนี้ผมให้ iPhone 11 ชนะนะ มาถึงเรื่องกล้องครับ iPhone 11 ก็ยังชนะอยู่ดี เพราะมีเลนส์2เลนคือเลนส์หลักและเลนส์มุมกว้างที่ XR ไม่มีนั่นเอง และ iPhone 11 จะมีกล้องหน้าที่มีความละเอียดมากกว่า และสามารถถ่ายความละเอียดได้สูงสุด 4K ด้วยครับ รวมไปถึงการสแกนหน้าเข้าใช้งาน iPhone 11 เนี่ยสามารถสแกนได้ทั้ง 4 แกน หมายถึงว่าคือเราสามารถทำวนหน้าได้เป็นวงกลมอะครับบนล่างซ้ายขวา แต่ iPhone XR เนี่ยมันสแกนได้แค่บนกับล่างแค่นั้นเองครับ ถ้าเปรียบเทียบความเร็วในการสแกนเนี่ย iPhone 11 มันก็สแกนเร็วกว่า มาถึงเรื่องที่เป็นประเด็นวันนี้ครับ เรื่องความจุนั่นเอง ที่รู้กันมาคือ iPhone มันเพิ่มความจุในตัวไม่ได้หมายถึงความจุจริงๆนะครับ เช่น 64 จิก 128 จิก 256 จิก 512 จิกจนไปถึง1เทราไบต์ไม่ใช่เอา iCloud มารวมด้วยนะครับ ถ้าตัดสินใจซื้อความจุนั้นแล้วเนี่ยก็คือว่าต้องเอาแหละ ถ้าจะเพิ่มก็ต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่ที่มีความจุมากกว่า ฉะนั้นสำหรับบางคนเนี่ยความจุค่อนข้างสำคัญนะ คือมันเก็บรูปและวิดีโอได้เยอะ เช่นเหมือนตอนนี้คือทำคอนเทนต์ทำวิดีโออะไรเงี้ย คือมันต้องใช้เยอะมากกว่าเดิมอะไรเงี้ยครับ แล้วไลน์ที่เล่นกันทุกวันเนี่ยมันกินพื้นที่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่เชื่อลองเข้าไปดูในพื้นที่แอปของ LINE ก็ได้ คือเป็นระดับจิกเลยครับ2-3จิกอะไรเงี้ย บางคนแบบเกือบ10จิก เพราะว่าเวลาเราส่งรูปส่งวิดีโอเนี่ยมันจะเก็บไว้ในระบบอะครับ ถ้านับเรื่องความจุ iPhone XR นะครับ ความจุ 118 จิกเนี่ย อันนี้คือได้เปรียบชนะแน่นอน เพราะความจุมัน 2 เท่าจาก 64 จิกของ iPhone 11 เลยนะสำหรับคนมองเรื่องความจุ คือไม่สนใจเรื่องกล้องถ่ายรูป หรือว่าชิปเซตอะไรแบบว่าถ่ายรูปปกติ ไม่ได้ใช้เลนส์วายใช้งานทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะคงเลือก 128 จิกแต่สำหรับผมนะ ผมเลือก iPhone 11 เพราะว่าเทคโนโลยีที่มันอยู่ใน iPhone 11 เนี่ยมันเพิ่มเองไม่ได้ คือความสามารถของรุ่นไหนเป็นรุ่นนั้น แต่เรื่องความจุของ iPhone 11 เนี่ยมันแก้ได้คือ ซื้อแฟลชไดรฟ์สำหรับ iPhone นั่นเองครับ ตอนนี้คือราคาไม่แพงมากแล้วครับ หาซื้อง่ายตามออนไลน์ ราคา 64 จิกประมาณไม่ถึงพัน แต่ก็ต้องดูยี่ห้อดีๆนะครับ และการใช้งานแฟลชไดรฟ์มันง่ายมาก มันเหมือนคอมพิวเตอร์ครับ ก็คือว่าเราเสียบเข้าไปแล้วก็โหลดแอปของมันก็จะแบบ detect เห็นรูปเลย เราสามารถกด copy paste ลงในแฟลชไดรฟ์เลย แล้วก็เก็บไว้ ถ้าสมมุติจะเต็มก็ซื้อมาเพิ่มใหม่ก็ได้ครับ ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็เทคนิคการเลือกซื้อมือสองนะครับ พยายามให้ดูโมเดล TH คือมันจะมีความอุ่นใจนะว่ามันเป็นศูนย์ไทย ถ้าเป็นโมเดลอื่น โมเดล LL หรืออะไรเงี้ย บางทีมันเป็นเครื่อง refurbish เหมือนว่ามีการเปลี่ยนอะไรขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ บางทีเราไม่รู้ เจอเครื่องยำมาช่างไม่รับซ่อมครับกลัวจะไม่เหมือนเดิม หรือว่าทำให้เสียอีกอะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นดูเป็น TH ศูนย์ไทยจะดีกว่า ถ้ามีปัญหาก็สามารถเข้า iCare เปลี่ยนอะไหล่ได้อะไรเงี้ยครับ คือบางทีเครื่องนอกเนี่ยมันไม่สามารถใช้อะไหล่ของศูนย์ไทยได้ครับ ยังไงก็ต้องเลือกกันดูดีๆนะครับ
ถ้าชอบพี่ AI ฝากกดไลค์กดติดตามได้เลยครับ